อ่าเควินครับ เดี๋ยววันนี้นะ แม่จูจะเขียนศัพท์บนกระดานนะครับ ทั้งหมด สิบ คำนะ และให้เควินลองอ่านดูว่าเควินอ่านออกหรือเปล่า แล้วก็รู้ความหมายของมันหรือเปล่านะครับ อ่าเป็นศัพท์ในหมวดร่างกาย อ่า parts of body นะ
ชิว
คำแรกกันเลยดีกว่า อ่ะคำนี้อ่านว่าอะไรครับ
Waist.
เควินอ่านได้ถูกต้อง แล้วมันแปลว่าอะไรดีลูก
I don't know but I love you ครับ
บา ย
I don't know ครับไม่รู้
เอ้า อยู่ในส่วนของร่างกาย แม่ใบ้นะ จักกะจี
พุง
ว่า
รักแร้
ไม่ เท้าอะไร
เท้าเอว
อ่า waist คือเอว
อ๋อเท้าเอวนะครับท่านผู้ชมครับ
waist แปลว่า
เอสว่าเท้าเอวเอ้ยเอว
แปลว่าเอว อ่า โอเค เอามาดูคำต่อไป คำที่สองอ่านว่า คำนี้อ่านว่าอะไรเควิน
โทนี่
<laughs> โทนี่อ่ะ โทนี่มันชื่อคนนะลูก เอามา เอามา อยู่ในร่างกาย มันเป็น part of body อย่างที่บอก เควิน เราอย่าเอาชอล์กไปจิ้มกางเกงดิ
โทนี่
กางเกงกลายเป็นจุดไปหมดแล้ว
โทนิกเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ อ่ะแม่แม่อ่านให้ฟังอะ
ทองเกอร์
ไม่ ไม่มีเกอร์
ทอง
เกือบถูก ออกเสียงอีกนิดนึง
ทอง
<laughs> คำนี้นะ คำนี้ยังไม่ผ่าน คำนี้นะครับ
ครับ
อ่านว่า
ทอง
ทัง
ทอง
เอาแล้วแปลว่าอะไร
ลอยลิ้น
เออแปลว่าลิ้นนะ
ลอย
แสดงว่าคำนี้
ลิ้นจี่
ถูกแค่ครึ่งคะแนน
คำนี้คือคำว่าลิ้นจี่นะครับท่านผู้ชมครับ
<laughs> ถูกแค่ครึ่งคะแนน เพราะว่าอะไร อ่านไม่ถูกแต่แปลถูก อ่า
เขียนง่ายๆก็คือ หนึ่งจุดห้า คะแนน
อ้าว แล้วคำนี้อ่านว่าอะไรครับ คำนี้คำที่สามนะ
อีลอนมัส
คำนี้อ่าน ฮะ
อีลอนมัส
<laughs> ไปยุ่งอะไรกับเขา เอาเรื่องของเราจ้า
เอโบ
ไม่ไม่เอ
เอโบ
เกือบถูก ไม่เอ มันมีตัว L ต้องเป็นอะไร
เอโบ
<laughs> อีกทีให้อีกทีให้โอกาสสุดท้ายจะถูกไม่ถูก
Elbow
ปีด
elbow
อ่ะ เฉลยคำนี้อ่านว่า elbow
มันก็บอกมันก็บอกถูกแล้วไม่ใช่หรอมันก็บอก
elbow ไม่ถูก ไปย้อนไปย้อนฟังเลยมันไม่
elbow
มัน able เลยล่ะลูก
มันก็ elbow แล้วแม่มันก็
อ่ะ เอาความหมายอ่ะ
elbow แล้วไม่ใช่เหรอมันก็ elbow แล้วไม่ใช่เหรอจะทางไหนหา
<laughs> เอาเอาเอางี้ดูความหมายมั่ง ความหมาย รู้ไหม elbow อยู่ที่ไหน elbow
เข่า
หัวเข่าไม่ใช่อืมใบยังไงดีล่ะ
ทำไม
ไม่ให้ใบด้วย เก่งมาก เก่งเก่งกล้าสามารถ
หัว ไหล่
อืม
ตูด
อ่ะไม่
พุง
ไม่
ลำไส้
เฮ้ย อยู่ข้าง ไม่ใช่ข้างในอ่ะ ไม่ใช่เครื่องในแน่นอน
กระดูกสันหลัง
no
ต่อมใต้สมอง
อ้าอันนี้ฟังแม่สอนเยอะไปนะคะ ต่อมใต้สมองก็มา
ส่วนหน้าส่วนหลังเหรอ
หน้ากระหยังเลยเหรอ
หน้าอก
no
จำได้ว่ามันเป็นอวัยวะตรงนี้
ไม่ใช่ มัน <laughs> อีคิวซังอ่ะ ไม่ ให้ใบยัง ยอมยัง ให้ใบยัง
ยอมอยอม
ยอมใช่ไหม เป็นส่วนที่ทำให้แขนงอได้ พับแขนขึ้นและลง
มันก็คือกระดูกอ่อน
ไม่ใช่
แขน
ไม่ใช่แขน มันทำให้แขนงอ พับได้อะ
ตรงนี้คืออะไร
เอาแล้วด้านหลังของตรงเนี้ย
เออไหล่
ไอ้ไอ้ตรงนี้เรียกไหล่เหรอ <laughs> ไม่ใช่ โอเค
ข้อศอก
อ่ะถูกต้อง อ่ะได้ไปครึ่งคะแน
ว้าย
น
รวมกันนะคะเออหนึ่งจุดห้า
มาดู
Ankle
คำต่อไป
ankle
ฮะ
ankle
ไม่เคออะ
ankle
<laughs> ไม่คิวด้วย ไม่เคอไม่คิว
ankle ถูกไหม
<laughs> ไม่ถูก ยอมยัง
ไม่ใช่ไหม
ใบยังไงล่ะออกเสียง วินก็ลองผสมเสียงดูเอง แอะอืม
And neck and
แอนก็หมดสิ
and neckley
รับรอง
and neckley
แปะอันอักลี่เออรับรองว่าแต่ละคำที่เลือกมาเนี่ยแม่ได้เลือกสรรแล้ว
ไม่ง่ายไม่ยากโอ้
<laughs>
ยแม่
ถึงกับลงไปดีดดิ้น
หัว
เอ้า ข้ามเรื่องออกเสียงมา แม่เฉลยออกเสียงนะ ankle
อันเขาก็คนฝูง
ไม่ไม่ไม่ใช่ uncle โอ้มันสะกดต่างกันนิดนึง
ขึ้น
ถ้าเป็น uncle นะ
เฮ้
มันจะเป็น U เอา N แล้วก็ C L E อันนี้คือลุง แต่อันเนี้ยไม่ใช่คำว่า uncle ไม่ใช่ uncle ปืด ankle ankle แปลว่าอะไรเอามาดูความหมายดีกว่าว่าเควินรู้ความหมายไหม จะให้ใบยัง
ไม่แต่ว่าจะเป็นใบแล้วตอบถูกก็ได้ยังไง
หึ ได้สิ
ไม่ไม่
อ่ะใบนะใบนะ เออ มันอยู่ส่วนล่างของร่างกาย ไม่ใช่อยู่ข้างบนนะ ใต้ใต้เอว ลงไป ดูดีๆ ร่างกายของเรา
ใต้ของขาหรือเปล่า
ใช่
ใต้ของตรงหัว
ใช่ใช่ใช่
ใต้ตรงนี้นะ
อืมใต้ลงไปอีกก็เรียก ankle ตรง
เท้า
เท้าก็ฟุตดิ
นิ้วเท้า
นิ้วเท้าเรียกโท มัน
เล็บเท้า
ก็เนลอยู่ดี
ขอดูทีสิ่งของที่เหมือนก้นตรงเท้า
มันก่อนถึงเท้า แต่คำแปลมีคำว่าเท้า นึกนานเลยทีนี้
ก่อนถึงเท้าตามแปลมีคำว่าเท้า
ใช่ มันไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเท้าอ่ะ
เอาไปถาม
มันยังไม่ถึง
เอามาถามเอามาถามเนี่ยได้นี่มันจะต้องพินิจพิจารณาข้อเท้า
ถูกต้องข้อนี้ได้ไปอีก ครึ่งคะแนน
ครึ่งทำไมอ่ะ
อันนี้อ่านว่าอะไรเร็ว แม่เกือบเผลออ่านแล้วเนอะถ้าเผลออ่านปุ๊บวินศูนย์คะแนนเลยนะเนี่ย อ่ะ
ไม่อยากให้มันเป็นจุด
มาอยู่ใกล้ๆกระดาน
อุ้ยน่าจะเป็น
ไม่ได้
shoulder
หุย shoulder ถูกต้อง ได้ครึ่งคะแนนละ เอาความหมาย
ไหล่
อุ้ย เก่งนะ แน่ เราก็ว่าคำนี้ยากแล้วนะ
ง่ายมากครับ
ง่ายมากเลยเหรออ้าว
คุณรู้นั่นเดี๋ยวเป็นสามขวบนะคะ
โอ้ขี้โม้น่าดูเลยอ่ะ ถ่ายไม่ทันเลยเนี่ย ไหนไหนสะกดดิสะกดเร็ว
S S O U L D E R เออดูแล้ว
<laughs> shoulder แปลว่า
หัวไหล่หัวไหล่หัวไหล่ไหล่ไหล่
โอเค งั้นเดี๋ยวมาดูคำที่เท่าไหร่แล้วนะ เอ้ยคำนี้ได้กี่คะแนนนะ
หนึ่ง
โอ้โห มาเลย
หัวเธอ
มาเลย มาดูคำนี้เลย
ต่อไปเลย
ดูดิ เควินอ่านออกปะ
เอ้ย
เฮ้ย อ่านว่าอะไร
Circle
ไม่ใช่ circle นะมันวงกลม ไม่ใช่อ่ะ เฮ้ย แต่อันนี้ก็มีรูปร่างเป็นวงกลมเหมือนกันนะ
หน้า
ไม่ใช่
smile
ให้อ่านก่อน
Eyes.
ให้อ่านก่อน ลองอ่านสิครับ
Skull. Skull.
ฮะ
Skull.
ตกลง skull หรือ school
Screw ค่ะ
มันมีอันนึงถูกให้เลือกให้ถูกก็จะถูก
Glue ค่ะ
skull หรือ school
สเกลครับ
<laughs> เอาอะไรแน่
สเกล
แหม แล้ว skull แปลว่าอะไร ระวังหล่นลูกระวังหล่น
Skeleton แปลว่ากระดูกครับ
ฮะ
ก็ skeleton แปลว่ากระดูก
นั่นมัน skeleton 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 แปลว่ากระดูก แต่อันนี้มัน skull อยู่เหนือหัวไหล่ เมื่อกี้อยู่ตะทางข้างใต้เลยนะ อยู่ตรงเท้า
คอ
เฮ้ยคอภาษาอังกฤษเรียกอะไร
Neck.
โอ้ก็อันนี้มันอ่านว่าอะไร
Skull.
skull
กาวหู แม่ห้ามใบ้นะ
โอเค ไม่ใบ
ตา
ไม่ใช่
จมูก
ไม่
ปาก
ก็ไม่
เหนือหูไหล่เป็นรูปร่างวงกลม เหนือหัวไหล่เป็นรูปร่างวงกลม อ๋อรู้ละเตียงนอน
ฮะ
ผม
ผมเป็นวงกลมเหรอ
ผมเอง
<laughs>
เอาแล้วไม่รู้แล้ว เงาที่จะท้อนหัวเม่ง
อืมเริ่มเริ่มเริ่มไปกันใหญ่แล้ว โอ้ มีเงา มีเงาด้วย
เอาไม่รู้แล้ว
ไม่รู้ก็บอกมาเฮ้อะ
ไม่รู้ เงาตรงปากตรงนี้มันกรอบรอย
skull skull มันก็คือ skeleton อย่างหนึ่งแหละ
กราม
การเป็นวงกลมเหรอ
ก็ ก็ดูดูดีๆก็ดูวงกลมได้
ไม่ใช่ ยอมมาเถอะ ยอมซะเถอะ
แต่
อ้าว
ไม่ใช่ หัวก็ไม่ใช่
หัว
กะโหลกก็ไม่ได้
เอาใช่ กะโหลก
ไม่แต่กะโหลกมันจะ
<laughs>
part of body ข้างนอกอะ
เอาเหรอ มันไปแม่ผิดใช่ไหม แม่เลือกมาผิดมันไปอยู่ข้างในใช่ไหม
ใช่
ขอโทษขอโทษขอโทษ ยกว่าคำนี้ไว้คำหนึ่งแล้วกัน โอ้
แต่ก็มันไม่ตอบถูก
อ่ะได้กี่คะแนน โอเค
ไม่ใช่
อ่ะพร้อมคำต่อไป
แต่ว่า
คำที่เจ็ดแล้วนะ เออคำที่เจ็ดแล้วนะ คำที่เจ็ดคือคำว่าอะไรไหนอ่านสิ ดูรู้ว่าเอ่ย
E E this
หึ
E das
<laughs> เคยเคยอ่าน
E das
E Y E
Eve
ฮะ
Eve
<laughs> แน่ใจว่าไม่รู้ว่า E Y E อ่านว่าอะไร
ตะเหลืองโป๊ะเจ๊ะ
<laughs> และ L I D S อ่านว่าอะไร
อืม
วินนั่งเข้ามาทางกระดานลูก
อิด ลิท
เกือบละข้างหน้าอ่านข้างหลังถูกแล้วลูกข้างหน้า
ลิท ลิท Eyelid
โอเค
ขนตา
ฮะ
ขนตา
เกี่ยวกับ
ที่ตาที่มันเป็นวงกลมวงกลมตรง
เกี่ยวกับตาแหละแต่ว่าไม่ใช่ขนตานะ
เปลือกตา
อะไรนะ
เปลือกตา
โอ้ยถูกต้อง
แม่เปลือกตามันเป็นข้างในแล้วแม่
ข้างในที่ไหนล่ะ
คนไม่สามารถมองเห็นเปลือกตาได้ยกเว้นตัวเราเอง
คนอื่นมองเห็นเปลือกตาเราได้นะ
อ๋อเราก็เห็นตากันได้ไงสบตากันได้
เอาป่าบวกคะแนนไปอีกหนึ่งแล้ว
แต่ถ้าเป็นสบตากับผีอะ
บวกคะแนนไปอีกหนึ่งอ่ะแล้วลบกระดานให้ด้วยอ่ะ
หนึ่งหนึ่งเหรอ
ใช่
อ๋อจริงแล้วมันดับจืด
มา คำต่อไป
เฮ้ย ก็อายเหมือนกันนี่นะ
ใช่ยังวนเวียน
Eyelash here
<laughs>
Eyelashes
eyelashes
Eyelashes ไม่ใบนะ
ไม่ได้ใบ้เฉลยเลย
อ๋อ Eyelashes ขนตา
เออใช่ ถูกต้องโอเคอ่านได้โอเค
บัวฟู
โอเค โอ้ทำพอเกี่ยวกับตานี่รู้เนาะเดี๋ยวคำต่อไปยากแล้วนะ
บอกหนึ่งสองสอง
นี่คำที่แปดแล้วนะต่อไปคำที่เก้า มาหยุดร้องเพลงสักครู่ คำต่อไปอ่านว่า
เพนเน็บ
ฮะเป็นเป็นเหน็บ
เพนเน็บ ไม่บอกว่า
เป็นเหน็บไหนมันชาตรงไหนไหนบอกแม่ดิ
มันจะตรงนี้
โอ้ย
มันจะตรงคำที่ห้าเอ๊ะเรียกว่านะ
มีคำที่เก้าแล้วค่ะคุณคำที่เก้าแล้วค่ะคุณ
มันไม่จะ อ๋อ
อ่านว่าอะไรเร็ว
อันนี้ตัว A หรือตัว P
A ค่ะ
เพนเน่
อบชีสด้วยเลยไหมจ๊ะ
โอ้ครับ
ไม่ใช่เอาเร็วเร็ว
อ๋อ
เอาไหม
เพน
ไม่เพน P I N
พินนี่
เรา N A นะไม่ใช่ไม่ใช่ N Y
เพนเน่เอ้พินเน่ พินเน่
ตัว N A นะ N A นะ
เฉลยเถอะ
เอายอมแล้วเหรอ
อืม ยังได้หนึ่งส่วนสอง
ฮะ
ยังได้หนึ่งส่วนสอง
มันถูกมาครึ่งแล้วนะเพราะพินนะมันถูกแล้วนะ เออแค่ออกเสียง N A ให้ถูกก็จบแล้วนะ เฉลยนะ
ไม่เฉลยเพนพินเน่อยู่ไหม
ไม่ถูก
N A มันไม่ไปได้ไปดูเลย
เอาวินลองนึกถึงอีกคำหนึ่งที่ลงท้ายด้วย N A บ้างแม่ใบนะ เออแค่วิลองอ่านคำคำข้างล่างดิ
บานาน่าครับ
เอ้าแล้วมัน N A ไหม
ไม่ลืมอะไรไปบางอย่างครับถ้าวาดบานาน่าต้องวาดตัวนี้ด้วยครับ รู้แล้ว
อ่ะ ข้างบนก็จะต้อง
พินน่า
เออ ใบจนถูกใช่ไหม
ครับ
โอเค อ่านพิน่าเอาแปลดีกว่า พิน่าแปลว่าอะไร
คิดว่าน่าจะเป็นนิ้วสามคิดว่าน่าจะเป็นนิ้วสามนิ้วที่อยู่บนมินเนี่ยน
ไม่ใช่ banana วินถึงได้นึกถึงมินเนี่ยน แต่ pinna ไม่เกี่ยวกับมินเนี่ยนเลยลูก อยู่ในร่างกายของเรา อยู่บนหัว อยู่ใน ไม่ใช่บนข้างบนสุดนะ แต่หมายถึงว่าอยู่ อยู่ใน area ของหน้าวินอะ
จมูก
ฮะ
ปากสิว สิวซีรีส์ หู รอยย่นตีนกา
โอ้โหรุนแรงมากมาตีนกาเลย
ก็มันก็อยู่บนหน้าไหมอ่ะ
อ้าว
ฮะ
ให้ใบยังอ่ะ
บายละ
ใบใช่ไหม เอ่อ คนเราจะมี อยู่สอง สองอัน
ได้เอ๊ะ
ตายไหน
คิ้ว คิ้ว
คิ้วก็ต้องมีคำว่าอายดิ
ตา
ไม่ตา ไม่เกี่ยวกับตาเลย
พินเนอร์
เฉลยปะ
สองอันรูจมูก
มีสองอัน
รูจมูก
แต่ละอย่างเนาะ เอาไหนไหน ให้เฉลยยัง
นอโออ่ะรู้แล้ว
อะไร
ฟันค่ะฟันสองที่แรกติดกันเลย
ไม่ใช่ แม่อยากเฉลยละ เฉลยได้ยัง
รู้แล้วโหนกแก้ม
สองข้าง เฉลยนะ
ทำไมอ่ะ
เอาไม่เอาอีก พยายามมาเล็งสังเกตจากแม่เซ เอาหาย
หัวเหม่ง
ไม่ วินมีหัวหัวเม่งสองอันหน้าผากสองที่อ่ะ
เงาสะท้อน
เอาเฉลยแล้ว
เขาดูแล้วเส้นเลือดเส้นเลือดมีสองอันวันนี้
โอ้ตายละ ลึกซึ้งเหลือเกิน ไม่ใช่ค่ะ
เป็นเส้นเลือดดำเส้นเลือดแดงนะเออจ้ะ
ใบเฉลยนะ อ่า ใบใบนี้ละกัน แม่ว่าใบนี้รู้เลย เอาไว้เป็น ตัวรับเสียง
อืมแก้วหู
แก้วหูมันไม่ใช่รับเสียงนะสิ
หู
เกี่ยวกับหู
ชั้นหู
ไม่ใช่ฉัน
รอยหยักบนหู
อ่า ใกล้ๆละ ใกล้ๆละ ตรงนั้นเรียกอะไรที่จับอยู่อะ
จะอยู่บนหู
<laughs>
จับเฉพาะไม่ลืมแล้วอะ
เอ้า
ลืมจับเฉพาะที่เรียกกี่ๆแล้วว่า
เฉลยแล้วกัน
กระดูกอ่อนบนหู
มันอยู่ตรงนั้นนะแต่รวมๆตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไร
หนังหู
<laughs> เฉลยนะ แม่จะไม่ทนละ
ไม่ต้องถึงต่อไปไม่ไหวแล้ว
<laughs>
โอ้ยเยอะ
เขาเรียกกันนี้ เอาเฉลยนะ ใบหู
อ๋อ รับไม่ได้
โอเค ไปดูคำสุดท้ายยากมาก
เอ้ยแปลก
มาคำสุดท้ายยากมาก
แล้วมันออกจากแล้วมนุษย์ต่างดาว
อ่านว่าอะไร
R can A R can A
ภาษาอะไรอะครับลูก
เออดู
ให้โอกาสอีกที ให้โอกาสอีกที
ดูนะคะนักเรียนนี่เป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะอานะคะ อานะคะนักเรียน
เอาเราอ่านว่า
ก็ R K
E A R
R
<laughs>
ก็ค่ะ R R
อ๋อ ไม่แต่ว่ามันมัน E A R มันเป็นเหมือนเป็นเสียงสระตัวหนึ่งไง มันไม่ มันไม่ได้ไม่ไม่ใช่เป็น
E A E A
ไม่ใช่ C A R ค่ะ
E E A E A E A เป็นอะไรนะ
อ่ะแล้วข้างหลังอ่านว่าอะไร
Can
แค่อะไร
Can เอ
ฮะ
Can เอ
แคนเออร์
Can เอ
เห็นไหมบอกแล้วคำสุดท้ายยากเลย แม่อ่านให้ฟังนะ
ครับ
คำแรกนะ E A R เนี่ยอ่านว่า
ครับ
ear C A N A L อ่านว่า canal ear canal
เยียแคนนอ
canal
อ่ะรู้แล้วแกนแคนยอนแน่เลย
<gasps> ไม่น่าเชื่อเลย มันจะไปถึงนั่นได้
ไม่ใช่
แปลดิ แปลเลย
เยียแคนนอน
แคนนอนนะมันปืนใหญ่ อันนี้ canal
ใช่ตรงนี้ป่ะ
ไม่ใช่
เอ๊ะ ตรงนี้
แล้วมันเรียกว่าอะไร ไม่ใช่นั้น ไม่ใช่นั้น ไม่ต้องมาแหกหูให้แม่ดู
แล้วตรงนี้
ไม่ใช่แล้ว
กระดูกตรงหูกระดูกอ่อนตรงหู
ไม่ใช่แล้ว
เอียแคนนอแคนนอคืออะไรก่อนใบก่อน
ถ้าเอา canal อย่างเดียวมันแปลว่าคลอง
อ้าวรู้แล้ว ขี้หูแน่เลย อายา
<laughs> เฉลยเลยนะ แล้วถ้าเฉลยนี่ข้อนี้ศูนย์เลยนะ
อืม ไม่ดีกว่า เนี่ยแค่ เนี่ยแคนนอ ไปหูไม่เข้าไป
อันนั้นพินน่า
ชั้นหู
เอาเฉลยเถอะ
ไม่ เยื่อแก้วหู
ไม่ไม่ใช่เยื่อ
เซลล์ในแก้วหู
โอ้โห ลึกไปไหม
มันเลือดขาวกับมันเลือดแดงในแก้วหู
มาเฉลยเถอะ รูหู
ทำไมอ่ะ
อ้าวก็รูไงช่องเนี่ย ช่องในหูเนี่ย ช่องเข้าไปในหู
อันนั้นเรียกว่าเอียแคนยอนดีกว่าไหมว่าแคนยอนก็เป็นภูเขาไฟแล้วพวกเขาไฟมันก็มีหรอ
โอ้ยเอามารวมคะแนนกันวิ่งได้กี่คะแนนลูกมา
เฮ้ย เก้าคะแนน
หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ครึ่งกับครึ่งก็เป็นหนึ่งใช่ไหมก็เป็นห้า แล้วอันนี้กับอันนี้ก็เป็นหก แล้วก็ครึ่ง
โอ้โห
<laughs> วันนี้คุณ
สุดท้ายได้คุ้มอยากได้เจ็ดคะแนน
เด็กชายเควิน
แม่มี แม่มีไหนมาอีกเลยไม่มีไหนมา
เด็กชายเควินได้วันนี้ไปหกครึ่งนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับเราเจอกันเนี่ยนะเช้าเลย ฟุดฟิด English with Kelvin ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อติดตามชมคลิปต่อไป แนะนำติชมได้ในคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้เควินด้วยนะครับ